ขอต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนเข้าสู่ Junior MasterChef Thailand
จิ้มดูนิ่มหรือยัง
ถ้าจิ้มไม่เข้าก็ ต้มไปอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
สองข้อนิ้วมือของเราเนี่ยดูดิแค่ไหนอ่าสองข้อนิ้วมือของเราเนาะ
พี่สองเชื่อไหมครับบางคนบางคนเนี่ยไม่ต้มเลยครับเขาทิ้ง
ไม้ฝรั่งนะครับเราจะมีอ่างน้ำแข็ง
ไม่เป็นไรบอกแล้วบอกแล้วค่ะ
เหลืองเข้มนี่สุกแล้วเหลืองอ่อนนี่ยังไม่สุก
นั้น
นี่เดือดแรงต้องเอาออกนิดนึงนะแม่
เราจะเติมครีมนะครับลงนี้
จำได้ไหมจำ ใส่ใบพามอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็มี
แกะนั่นแหละแกะพลาสติกให้น้องอ่ะ
เอาละครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วง เมนูวัดใจ ทุกคนได้ชิมแล้วนะครับทุกคนได้เห็นแล้วนะฮะว่าขั้นตอนการ ทำออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ถามนิดนึงนะฮะ พี่สองครับพี่ดาวครับเมนูนี้นะครับไก่อบชีสอีจานเนี่ยมันวัดใจน้องๆตรงไหนครับ
มาเวลาเราไปโรสหรือไปลวกออกมา มันจะ
มี texture เหมือนกุ้งไม่สุกไม่ไม่สดทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะมันสดอืม
เละๆหน่อย นะครับ
อ๋อการซ้ำที่ช่วยได้
ใช่ค่ะ
สำคัญมากเลย
แล้วก็กุ้งเนี่ยคือเราล้างเอามันออกเลยบางคนอุ้ยอาจจะบอกว่ามันสีสวยเนอะอย่าเอาออกแต่จริงๆถ้าทำเอ่อมูสพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่เอามันออกมันก็จะมี texture แย่ๆ
อืม
กุ้งไม่สด